สวัสดีครับพบกับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ SME ครับวันนี้ครับเถ้าแก่ใหม่นำบัตรเครดิตของ Citi Lazada นะฮะมาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับพร้อมกับโค้ดส่วนลด Lazada นะฮะให้กับลูกค้านะครับที่สมัครบัตรเครดิตใหม่ในครั้งนี้นะครับรวมถึงท่านเจ้าของกิจการนะครับที่ขายของบน Lazada นะท่านที่ยังไม่มีบัตรของ Citi Lazada ท่านสามารถสมัครตามคลิปนี้ได้เลยนะครับวิธีการสมัครทำยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะส่วนลิงก์การสมัครนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้ท่านก็สามารถที่จะสมัครนะครับเพื่อรับโค้ดส่วนลดจาก Lazada นะมูลค่า 1,000 บาทเลยทีเดียวนะครับนอกจากนั้นครับท่านก็ยังได้บัตรกำนัลนะฮะจาก Starbucks อีก 200 บาทนะครับเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับว่าสมัครยังไงนะฮะเมื่อท่านกดลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับ การสมัครครับก็ไม่ได้ยากนะครับเพียงแต่เบื้องต้นนะท่านกรอกข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับส่งไปให้ทาง Citibank นะฮะเขาพิจารณาเบื้องต้นก่อนนะครับและก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาหาท่านเพื่อที่จะขอข้อมูลเพิ่มเติมในการที่จะอนุมัติขอบัตรเครดิตนะครับท่านกรอกชื่อนะฮะกรอกนามสกุลนะครับกรอกเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้ให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปได้นะครับแล้วก็ในส่วนของอีเมลนะฮะ เลือกประเภทของบัตรนะซึ่งแน่นอนครับก็ตัวนี้เป็นส่วนของ Citi Lazada นะครับ ช่วงเงินเดือนนะท่านก็ระบุว่าท่านมีเงินเดือนเท่าไหร่นะครับก็กรอกไปในนี้นะฮะหลังจากนั้นท่านก็กดส่งข้อมูลไปนะครับเพียงเท่านี้นะครับท่านก็เป็นการส่งรายชื่อข้อมูลเบื้องต้นในการที่จะสมัครขอรับบัตร Citi Lazada นะครับ ถ้าในส่วนของข้อมูลของท่านถูกต้องนะก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาเพื่อขอเอกสารอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับแล้วก็รอการอนุมัตินะครับสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่ขอใช้บัตร Citi Lazada เป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะครับคุณสมบัติเป็นดังนี้นะครับ ต้องอายุ 20 ปีขึ้นไปนะครับเอกสารที่ต้องใช้นะหลังจากที่ท่านสมัครไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือในส่วนของสำเนาบัตรประชาชนครับหรือสำเนาในส่วนของบัตรข้าราชการนะบัตรพนักงานของรัฐนะครับหนังสือรับรองนะในส่วนของสลิปเงินเดือนนะเงินเดือนล่าสุดนะครับแล้วก็สำเนาบัญชีนะสมุดย้อนหลังเนี่ย3 เดือนนะครับกรณีที่เป็นพนักงานบริษัทนะครับกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับทำธุรกิจจดทะเบียนบริษัทนะครับท่านต้องใช้สำเนาบัตรประชาชนครับสำเนาบัญชีส่วนตัวย้อนหลัง 6 เดือนนะครับแล้วก็หนังสือรับรองในการจดทะเบียนบริษัทย้อนหลังไม่เกิน 6 เดือนนะครับ กรณีที่เป็นต่างชาติครับก็จะเป็นหนังสือรับรองการเดินทางนะครับและก็ใบอนุญาตในเรื่องของการทำงานนะฮะหนังสือรับรองรายได้สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดนะครับแล้วก็ในส่วนของบัญชีย้อนหลังอีก 3 เดือนนะครับส่วนของที่เป็นเจ้าของกิจการนะก็เป็นในส่วนของหนังสือเดินทางใบอนุญาตในเรื่องของการทำงานครับ สำเนาบัญชีย้อนหลัง 6 เดือนนะแล้วก็หนังสือรับรองในเรื่องของการจดทะเบียนบริษัทนะครับเงื่อนไขอื่นๆนะเงื่อนไขอื่นๆไปดูเพิ่มเติมกันนิดนึงนะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมถึง 31 ตุลาคมนี้นะครับปีแรกครับค่าธรรมเนียมเนี่ยฟรีนะฮะแล้วก็ปีถัดไปค่าธรรมเนียมก็จะอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ กรณีที่ท่านมียอดใช้จ่ายขั้นต่ำนะฮะตั้งแต่ 60,000 บาทขึ้นไปค่าธรรมเนียมก็จะไม่มีการใช้นะครับก็ไม่มีการเรียกเก็บนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมท่านก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ใต้คลิปที่ผมให้ไว้นะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือดีๆนะครับสำหรับนักช็อปที่จะช่วยท่านประหยัดนะฮะประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายท่านใช้บัตรเครดิตแถมยังได้ส่วนลดจาก Lazada อีก 1,000 บาทนะครับและมีการสะสมแต้มนะท่านก็อาจจะเอาแต้มเนี้ยไปใช้ต่อยอดในด้านอื่นๆด้วยนะครับแต่คลิปนี้เป็นประโยชน์ท่านอย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้ครับท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจโอกาสในการจะสร้างอาชีพสร้างรายได้รวมถึงเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับและสำหรับท่านที่ต้องการได้ส่วนลดนะฮะโค้ดส่วนลดจาก Lazada ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับท่านสมัครได้เลยนะครับเมื่อทางเจ้าหน้าที่ติดต่อไป ท่านใช้บัตรตามเงื่อนไขต่างๆแล้วท่านได้ส่วนลดอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ